สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาต่อคลิปที่ 2 นะคะ เรื่องหลักธรรมของพระพุทธศาสนานะคะ หลักธรรมของพระพุทธศาสนา ศรัทธาสี่ความเชื่อประกอบด้วยเหตุผล 1. เชื่อกรรม 2. เชื่อผลของกรรม 3. เชื่อว่าสัตว์โลกมีกรรมเป็นของตน 4. เชื่อพระปัญญาและตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ตัวอย่างการกระทำดีนะคะ เด็กๆ เห็นไหม มีอะไรอ่านหนังสือ จะได้เกรด A ตัวอย่างการกระทำที่ไม่ดี เห็นไหมมีอะไรรังแกเพื่อนจะต้องถูกครูตำหนินะคะอริยสัจสี่ความจริงอันประเสริฐ สมุหทัยสาเหตุที่ทำให้เกิด ดูสิดูตามภาพนะคะ ทานอาหารมากไป จะเกิดอะไรทุกข์ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ รู้สึกอึดอัดหรืออ้วนเห็นไหมมรรคคือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ออกกำลังกายทานอาหารแต่พอดี ดูสิผลนิโรธคือดับความทุกข์หุ่นดีร่างกายแข็งแรงไตรสิกขาหลักปฏิบัติเพื่อการดำเนินชีวิตที่ดีงาม ดูสิเห็นไหมมีอะไรบ้างศีลคือฝึกความประพฤติทางกายให้อยู่ในระเบียบวินัย สมาธิคือฝึกจิตใจให้เข้มแข็ง มีสติรู้ตัวอยู่เสมอ ปัญญาคือฝึกปัญญาให้เกิดความรู้แจ้งเห็นจริง รู้ผิดรู้ถูกโอวาทนะคะ โอวาท3หลักธรรมที่เป็นหัวใจสำคัญทางพระพุทธศาสนามี3ประการ คือการไม่ทำความชั่วทั้งปวง คือเบญจศีลอบายมุข4นะคะ การทำความดีให้ถึงพร้อมคือเบญจธรรม บุญกิริยาวัตถุ3อคติ4อิทธิบาท4ความกตัญญูกตเวทีต่อพระพุทธศาสนา มงคล38การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ การบริหารจิตและเจริญปัญญา การสวดมนต์แผ่เมตตา เบญจศีล ข้อที่ควรละเว้น5ประการ คือ 1. เว้นจากการฆ่าสัตว์ 2. เว้นจากการลักทรัพย์ 3. เว้นจากการประพฤติผิดในกาม 4. เว้นจากการพูดเท็จ 5. เว้นจากการดื่มสุราและสารเสพติดอบายมุข4ทางแห่งความเสื่อม4ประการ คือ 1. นักเลงผู้หญิง 2. นักเลงสุรา 3. นักเลงการพนัน 4. คบคนชั่วเป็นมิตร วันนี้เรามาเรียนแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคาบหน้าชั่วโมงหน้าอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ